จะสี่เดือนแล้วนะ ภาษาจ้าจริงจังจริงจังจริงจังวันนี้วันอาทิตย์แล้วนะครับลูกนี่วันอาทิตย์แล้วนะครับลูกอาทิตย์ที่สิบวันนี้คือวัน วันนี้คือวันอาทิตย์ที่สิบมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอีกสองวันน้องจะสิบเอ็ดเดือนแล้วนะรู้ยัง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 ไปยังลงมาลงมาลงมาไม่ลงอยู่ข้างบนเหรอลงข้างบนเหรอ รู้ด้วยว่าถ่าย มากไหมเจ็บมากไหมหัวโขกพื้นเล่นจ่าเอกกันเนี่ยแล้วลูกก็เอาหัวพุ่งลงไปที่พื้นเลยเจ็บมากไหมหัวแดงหมดเลย ร้องอยู่แป๊บเดียวเอง เด็กสิบเดือน เดี๋ยวก็จะสิบเอ็ดเดือนแล้ววันที่สิบสองมีนานี้
น้องใหญ่นอนเลยนะ
ยายดูน้องให้แม่ก่อนนะแม่ไปซักผ้าก่อน
เออมามามา
หายนะลูกมันเจ็บนะมันเจ็บเจ็บไปแล้วแหละไม่เป็นไรหรอก จุบกันจุบกันแล้วหายจุบกันแล้วหายอืมจุบกันแล้วหายนะ ที่แล้ววันนี้ที่แล้ววันนี้ที่แล้วตอนเช้า ใบกุ้ยช่ายมาเต็มเลยเมื่อวานเรากินกุ้ยช่ายไงอืม
กินอย่างเงี้ย
กินหลายคำเลยเออออกเป็นกุ้ยช่ายเลยเออเด็กชอบกินกุ้ยช่าย อืม เรายังไม่เป็นไรนะ
เด็กเว้ยแต่ผู้ชาย
อืม
ผู้ชายเลยวะผู้ชาย
ดูดิแก้มแดงเลย โอ้ไม่เป็นไรนะ